ฮัลโหล test 1 2 3คือถ้าหลายๆคนได้ดู Raw on Netflix Debut นะครับ จะมีฉากที่ Hulk Hogan เดินออกมาใช่ป่ะ แล้วทุกคนในสนามแม่งพร้อมใจกันโห่เว้ย คือคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมใช่ไหมเพราะ Hulk Hogan อะเรียกได้ว่าเขาเป็นตำนานที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการมวยปล้ำเลย งั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ย้อนกลับไปในปี 1983 นะครับ Hulk Hogan ได้เซ็นสัญญากับ WWF ในตอนนั้นภายใต้ Vince McMahon ในบทบาทของฮีโร่ชาวอเมริกัน Hulk Hogan ได้ทำให้มวยปล้ำจากที่เราดูเพื่อเป็นกีฬาธรรมดาใช่ปะมันกลายเป็นความบันเทิง และตัวนักมวยปล้ำเองแต่ละคนก็จะได้มี character ที่ชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่อยู่ใน pop culture ของอเมริกาในเวลานั้นเลย ตลอดอาชีพของ Hulk Hogan นั้นเขาได้มีการถือครองแชมป์มากมายนะ ทั้งแชมป์ WWE ที่ยาวนานถึง 1,474 วัน เขาได้ชนะ Royal Rumble และได้ Main Event WrestleMania 3 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน WrestleMania ที่มีคนเข้าชมมากที่สุดตลอดกาล แต่ไม่ว่า Hulk Hogan นั้นจะมี career ที่เรียกได้ว่าเลิศหรูขนาดไหน ไอ้ลุงนี้แม่งขี้โม้ไอ้เหี้ย หลายๆคนอาจจะรู้จักกับ Make a Wish นะครับ มันคือโครงการการกุศลของ WWE ที่จะพานักมวยปล้ำไปพบกับเด็กๆ ใช่ปะคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่ฮักกูเล่าว่า ตอนที่ Hulk Hogan ไปปล้ำที่ลอนดอนนะครับ ตอนนั้นเขาได้อยู่หลังเวทีกับไมเคิลแจ็กสันและมิสเตอร์ที ใช่ครับ ไมเคิลแจ็กสันเขาได้ไปพูดคุยกับเด็กที่เข้าร่วมโครงการ Make a Wish นะครับ แล้วพี่ฮักกูก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาตั๋วแถวหน้าไปให้เลย พอสุดท้ายแล้วครับตอนที่เขาได้ขึ้นปล้ำนะครับเขาก็มองไปที่แถวหน้าใช่ไหมแต่ว่าเด็กคนนั้นอะไม่อยู่แล้วเว้ย พอจบแมตช์เขาก็ได้ลงเวทีมาแล้วก็ถามว่าเด็กคนนั้นหายไปไหนแล้วกลายเป็นว่าครอบครัวของเด็กคนนั้นอะบอกว่าเขาตายในระหว่างที่แมตช์กำลังปล้ำอยู่ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ Hulk Hogan เขียนเพลงที่ชื่อว่า Hulkster in Heaven ครับ คือเพลงนี้มันเป็นเพลงจริงๆเว้ย แล้วมันก็มีเนื้อเพลงตามนี้ใช่ปะแต่ประเด็นคือ WWE ในยุคนั้นอะที่ปล้ำในสนามเวมบลีย์ในลอนดอนใช่ป่ะ มันมีงานเดียวเว้ย มันก็คืองาน Summer Slam ในปี 1992 ซึ่งพี่ฮักกูอะไม่ได้ปล้ำในงานนั้นด้วยซ้ำ คือ 1992 อะไอ้เหี้ยฮักมันไม่อยู่ในงานนั้น เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบฮักแม่งพูดในยุคนั้นนะเว้ย มันเป็นเรื่องที่ฮักแม่งเพิ่งมาพูดในยุคนี้ ซึ่งเหมือนลุงฮักอะมึงไม่รู้ว่ายุคนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตอะ เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าสะเทือนวงการเพลงร็อกมากๆเลย หลังจากที่มือเบส Metallica นะครับที่ชื่อว่า Cliff Burton นะครับได้เสียชีวิตไปนะครับไอ้ตาลุงฮักแกก็บอกว่าแกเกือบได้เป็นมือเบสใหม่ Metallica มาแทน Cliff Burton นะครับเขาบอกว่าเขาได้รู้จักกับ Lars Ulrich เป็นการส่วนตัวนะครับ Lars Ulrich ก็คือมือกลองของ Metallica นะครับแต่พอเริ่มดังใช่ปะ Howard Stern อะที่เป็นคนที่จัดรายการดนตรีอะพอ Metallica ไปเล่นที่สตูดิโอของเขาอะเขาก็ได้ถามคำถามนี้กับ Lars Ulrich เว้ยซึ่ง Lars บอกว่ากูไม่รู้จักมันด้วยซ้ำสุดท้ายพี่ฮักก็ได้ออกมาแก้ต่างนะครับเขาบอกว่าตอนนั้นอะ Metallica ได้ยินว่าต้องการมือเบสใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาก็ได้อัดคลิปของตัวเองพยายามเขียนจดหมายพยายามโทรไปนะแต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมาสรุปคือเขาไม่ได้ไปออดิชั่นกับ Metallica เขาไม่ได้เกือบแม้แต่จะเป็นมือเบสของ Metallica เลยด้วยซ้ำและคนในวงไม่รู้จักมึงด้วย มึงโม้ เรื่องต่อไปน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะดังมากที่สุดแล้วนะครับ มันคือเรื่องของ WrestleMania 3 ใช่ไหมตอนที่ Hulk Hogan ได้เจอกับ Andre The Giant อ่ะ คือมันมีรายการหนึ่งอ่ะที่ Hulk Hogan อ่ะได้เอารองเท้าออกมาโชว์เว้ยเขาบอกว่าเขาใส่รองเท้าคู่นี้ในการปล้ำกับอังเดใน WrestleMania 3 ใช่ไหมแล้วพอเขา body slam Andre The Giant ลงไปอ่ะไม่กี่วันต่อมาอังเดแม่งตายห่าเลยเว้ยแล้วคือ WrestleMania 3 ที่มึงสู้กันอ่ะคือปี 1987 แต่อังเดมันตาย 1993 ครับพี่ แล้วมันเหมือนทุกรายการสัมภาษณ์ที่ Hulk Hogan แม่งไปพูดอะอังเดแม่งจะแบบอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆอะครั้งแรกแม่งบอกแบบอังเดหนัก 500 ปอนด์ใช่ป่ะอยู่ดีอังเดก็หนัก 600 ปอนด์แล้วที่หนักที่สุดเลยนะแม่งบอกว่าอังเดแม่งหนัก 800 ปอนด์อะคือ 800 ปอนด์อะแม่งเหมือนมึงยกหมีตัวใหญ่ๆเลยอะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพคนที่เคยมีน้ำหนัก 800 ปอนด์ครับและให้คุณคิดเอาเองว่า Andre The Giant อะ สภาพเหมือนไอ้เหี้ยนี่หรือเปล่า อ๋อแล้วก็สำหรับคนไทยนะครับ 800 ปอนด์คือ 362 กิโลนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงซูเปอร์ฮีโร่เราก็ต้องพูดถึงพลังพิเศษใช่ไหมครับ และถ้า Hulk Hogan เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตจริง แน่นอนครับว่าเขาต้องมีพลังพิเศษ ใช่ครับ พลังของเขาก็คือการเดินทางข้ามเวลานั่นเอง Hulk Hogan นั้นเคยโม้ไว้ว่าเขาปล้ำถึง 400 ครั้งต่อปีนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ามันก็เหมือนแบบนักดนตรีกลางคืนที่แบบ คืนนึงเล่นหลายงานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มันก็เลยนับไปถึง 400 แต่ไม่ใช่ครับ ลุงหนวดกูได้พูดว่ามันเดินทางไปมาระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นบ่อยใช่ป่ะ มันทำให้ time zone แบบแม่งเปลี่ยนอะไรสักอย่าง กลายเป็นว่า 1 ปีของเขาอะแม่งมีมากกว่า 365 วันเว้ย และนั่นคือสาเหตุที่ Hulk Hogan เป็นซูเปอร์ฮีโร่ เพราะเขามีพลังสามารถในการเดินทางข้ามเวลานั่นเอง ต่อมาก็เป็นเรื่องที่เกิดกับตำนานอย่าง Undertaker นะครับ เป็นเรื่องที่เกือบทำให้ Undertaker นั้นจบอาชีพตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย คือในช่วงต้นอาชีพของ Undertaker อ่ะเขาก็ได้ไปเจอกับ Hulk Hogan ใช่ปะแล้วท่าไม้ตายของ Undertaker ก็คือท่า Tombstone ซึ่งตอนนั้นอ่ะ Undertaker ได้ทำการ Tombstone Hulk Hogan ใส่เก้าอี้เหล็กใช่ปะแต่พอใส่ท่าไปแล้วอ่ะพี่ฮักกูก็บอกว่า Undertaker อ่ะแม่งกดหัว Hulk Hogan อ่ะแบบลงไปกระแทกกับเวทีกระแทกกับเก้าอี้เหล็กแบบเต็มๆเลยอ่ะแล้วแม่งแบบขยับตัวไม่ได้อ่ะ Undertaker ตอนนั้นก็แบบเหี้ยชิบหายแล้วกูแม่งทำ top star ของบริษัทบาดเจ็บอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่พอเราไปย้อนดูคลิปนะครับเราจะเห็นกันเน้นๆเลยว่าหัวของไอ้ฮักอ่ะแม่งไม่ใกล้เคียงจะแตะเวทีเลยเหี้ยคือผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันหรอกว่าทำไมพี่ฮักเราถึงพูดออกไปอย่างนั้นนะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ Brock Lesnar นะครับ Hulk Hogan ได้พูดว่าเขาได้เห็น Brock Lesnar ตั้งแต่ตอนที่เขาปล้ำอยู่ม.ปลายแล้วอะและ Hulk Hogan ก็ได้ทำการเล็งตัว Brock Lesnar เอาไว้ว่าแบบเนี่ยคนเนี้ยโตไปยังไงก็ดังแน่ๆใช่ป่ะคือเรื่องเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือได้นะแต่เรื่องที่น่าเชื่อถือไม่ได้อะคือพี่ฮักกูได้บอกว่ามันได้เป็นคนแรกที่ได้ปล้ำกับ Brock Lesnar ในปี 2012อะหลังจากที่ Brock Lesnar ได้ออกมาจาก UFC ใช่ป่ะ ซึ่งถ้ากูจำไม่ผิดอะ มันเป็นไอตาลุงแชมป์17 สมัยไม่ใช่เหรอวะ แล้วมาหนักสุดในปี 2016 นะครับ มีคลิปเสียงหลุดเรื่องพี่แกไปเหยียดคนดำนะ คือมันก็เหมือนกับว่าลูกสาวของ Hulk Hogan อ่ะได้ไปคบกับคนที่เป็นคนผิวดำนะ แล้วในคลิปเสียงอ่ะมันมี Hulk Hogan พูด N-word ออกมา เขาได้พูดว่าเขาไม่ชอบที่ให้ลูกสาวของเขาไปคบกับคนดำ หรือถ้าอย่างน้อยถ้าจะคบกับคนดำอ่ะก็ควรเป็นคนดำที่แม่งรวยเว้ย คือถ้าใครไม่รู้นะครับว่า N word มันคืออะไร มันเรียกได้ว่าเป็นคำที่แบบเหยียดคนดำที่สุดแล้วอะถ้ามาจากคนอื่นที่ไม่ใช่คนผิวดำอะนะ แล้วเขาไม่ได้พูด N word ที่ลงท้ายด้วย A อะเขาพูด N word แบบ hard R ในคลิปเสียงอะถ้าคุณอยากไปหาคลิปเสียงก็ลองไปหาดูได้นะครับ แต่ผมอาจจะพูดในคลิปนี้ไม่ได้นะ จากเรื่องเหยียดผิวเนี่ยก็ทำให้ Hulk Hogan โดนถอดออกจาก Hall of Fame นะครับ แล้วก็ถูกไล่ออกจากบริษัท WWE ในช่วงปี 2016 เลย โอเคครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวนะ ต่อไปจะเป็นเรื่องในเวทีบ้าง คือถ้าเป็นเรื่องของ politics นะครับ หรืออิทธิพลหลังฉากนะ มันจะมีภาษาอังกฤษที่พูดว่า put over นะครับ มันคือเหมือนการที่คุณเป็น top star ในวงการอะแล้วคุณสามารถแพ้เพื่อให้คนรุ่นใหม่ชนะไป เพื่อให้คนรุ่นใหม่นั้นดูดีใช่ไหม มันเหมือนกับตอนที่จอห์นซีนาแพ้ให้กับออสตินตีลี่ใน WrestleMania 39 อ่ะ คือในปี 2005 มันควรจะมีstory ระหว่างชอนไมเคิลและ Hulk Hogan ที่เริ่มตั้งแต่ SummerSlam 2005 แล้วไปจบที่ WrestleMania 22 ใช่ป่ะ คือในแมตช์เนี้ยมันควรจะเป็นซีรีส์3แมตช์อะโดยที่ตกลงไว้ครั้งแรกอะมันคือการที่ชนะกันคนละแมตช์ใช่ไหมและแมตช์สุดท้ายจะเป็น Hulk Hogan ชนะไป แต่แน่นอนอยู่แล้วครับลุงหนวดของเราก็มีคำพูดติดปากว่า "That doesn't work for me, brother." แน่นอนครับพี่ฮักเราไม่ยอมปล้ำ3แมตช์นะครับเพราะว่าเขาขี้เกียจนะครับเขาเมื่อยนะครับสุดท้ายมันก็เหลือแค่แมตช์เดียวนั่นก็คือแมตช์ใน Summer Slam นะครับซึ่งน่าจะเป็นแมตช์ที่ใครหลายๆคนจำได้ว่าชอนไมเคิลแม่งดิ้นเป็นแมวโดนน้ำร้อนเลยย้อนกลับไปที่ WrestleMania 9 นะครับโยโกซึนะที่ชนะ Royal Rumble ของปี 1993 ในปีนั้นมานะครับได้ไปท้าชิงกับเบรตฮาร์ตใน main event นะครับสุดท้ายก็จบที่โยโกซึนะชนะเบรตฮาร์ตไปแล้วก็ได้แชมป์นะครับแต่แล้วยังไงครับโยโกซึนะมันเป็นแค่ไอ้อ้วนชาวญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะเขาไม่ใช่คนอเมริกาใช่ไหมตามบทนะ คนที่ชนะ main event อ่ะมันควรเป็นชาวอเมริกัน มันควรเป็นคนเลือดอเมริกัน100%ใช่ไหมและการที่จะมีคนอเมริกันชนะในแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดใน main event มันจะเป็นการส่งแฟนๆกลับบ้านแบบ happy ที่สุดเลยใช่ไหมล่ะ แล้วใครมันจะอเมริกาไปมากกว่าลุงหนวดล่ะครับ แน่นอนครับพี่ฮักเราก็ได้ไปคุยกับป๋าวินส์แม็กแมนนะครับ และอยู่ดีๆ หลังจากจบแมตช์เบรตฮาร์ตเจอโยโกซึนะนะครับ พี่ฮักก็ออกมาท้าชิงโยโกซึนะ แล้วก็ชนะไปได้ใน 22 วินาที เพราะว่ามิสเตอร์ฟูจิแม่งจะปาเกลือใส่หน้าฮักใช่ไหมสึกไปปาใส่โยโกซึนะ แล้วพี่ฮักกูก็แค่leg drop จับกดจบ พี่ฮักกูเป็นแชมป์ เรายังอยู่ที่ WrestleMania นะครับ เราจะย้อนไปที่ WrestleMania ครั้งที่ 6 Hulk Hogan ได้เจอกับ Ultimate Warrior ซึ่งตอนนั้น Hulk Hogan อ่ะเป็นแชมป์ WWE และ Ultimate Warrior อ่ะเป็นแชมป์อินเตอร์เว้ย ซึ่งแมตช์เนี้ยมันควรเป็นแมตช์ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นการ passing of the torch อะเหมือนเป็นการส่งไม้ต่อให้รุ่นสู่รุ่นอะจะให้ Ultimate Warrior อะกลายมาเป็น top star ของบริษัทคนต่อไปใช่ป่ะ คือแมตช์มันก็ไม่ได้แย่หรอกเว้ย แต่แบบตอนจบอะ Hulk Hogan แม่งจะใส่leg drop ใช่ป่ะ แล้ว Ultimate Warrior แม่งหลบได้เว้ย แล้วมันก็เคาน์เตอร์มาด้วยการ splash นับกด 1 2 3 แต่คือหลังจากที่แม่งนับ 3 นิดเดียวอะ Hulk Hogan แม่ง kick out ไง คือมันทำให้แบบท่าไม้ตายของ Ultimate Warrior แม่งดูกากอะคือยังไงพี่ฮักก็ต้องทำตัวแบบ เอ้ย กูแม่งพลาดนิดเดียวเองว่ะแบบเสี้ยววินาทีกูก็ไม่แพ้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วปกติคนที่เอาเข็มขัดแชมป์มาให้อ่ะแม่งต้องเป็นกรรมการใช่ป่ะ แต่ไม่ พี่ฮักกูต้องได้แสง พี่ฮักกูต้องเป็นคนเอาเข็มขัดแชมป์มาให้กับมือ ต้องมาจับมือกัน แล้วมากอดกัน สุดท้ายไง คนที่ได้แสงคือพี่ฮัก แทนที่จะเป็น Ultimate Warrior เอามาสรุปสุดท้ายนะครับ คือเรื่องที่แม่งโม้อะเขาอาจจะเป็นแค่แบบคนแก่สติเลอะเลือนที่แบบอาจจะมีนิสัยหลงตัวเองหรือแบบขี้โม้นั่นแหละ แต่ว่าเพราะเขาคือดาราไง มันทำให้เรื่องที่เขาพูดออกมา มันโดนเอาไป fact check เว้ย และแต่ละอย่างที่มันพูดมาหลาย ๆ เรื่องอะแม่งไม่จริงสักอย่างเลยไง แต่เรื่องนิสัยส่วนตัวผมไม่สามารถไปตัดสินใครได้นะครับ ผมตัดสินได้แค่จากสิ่งที่เห็นบนจอทีวีนะ จากเช่นเรื่องแมตช์ของโยโกซึนะหรือว่าแมตช์ Ultimate Warrior อะส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพนะ คือพี่แกหิวแสงอะ